วันนี้นะครับ MegaCatch นะครับ แมวน้อยมาด้วย มาเล่นปลาช่อนนะครับปลาช่อนบ่อนาน้ำท่วม นะฮะ ได้ก็ สิบกว่าตัว แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ มันกินเอ่อกบกระโดดนะครับ กบกระโดดเคนริว ใช้กบกระโดดเคนริวกัน วันนี้ได้กี่ตัว
หลายตัวประมาณเกือบยี่สิบอะ
อืมครับผมเดี๋ยวติดตามชมคลิปกับภาพนิ่งด้วยนะครับ จากทีมงาน MegaCatch ครับ เติ้ล ยุดยาครับผม ได้ปะ
ดูกบหน่อยครับ
กบนะครับกบกระโดดของเคนริวนะฮะ ตีปลาช่อนปลาช่อนนาปลาช่อนนา เล็กๆครับ มันดี โอ้ยเบสกัดผิดไอเบสกัดผิด
คันเลเซอร์เอ็ก
หลุดหลุดหลุดเอาใหม่เอาใหม่ กัดน่ารักที่ไหน
กบกระโดดเคนริวจากพรชัยสปอร์ต ตกปลาช่อนนา จับแน่นอน โดนแล้วนะคะกบเคนริวจากพรชัยสปอร์ต ปลาช่อนนาได้ตัวกินแน่นอน
จากหมวยยุทธยาครับ หมวยเมกะแคทโดนแล้ว
อ่าซุปเหยื่อเลยค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง กบเคนริวนะครับ จากพรชัยสปอร์ตนะครับ ช่อนนาครับ สวย ระวัง
คนตกอะคะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายไปนิด มืด มืด
เปิดแฟลชเปิดแฟลช เปิดแฟลช
วิดีโออยู่
กบเคนริวจากพรชัยสปอร์ต
นี่หมวยครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะฮะ กับบ่อนา นาน้ำท่วมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวชมตัวต่อไป อุ้ย อะไรวะ ปลาโดนหนี เห็นไหม มันดึงสายดุ๊ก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 มันไม่กัด
กลับมาแล้ว กล้องซูมไว้ต้องเดินมาหน้ากล้อง
กบนะครับ กบเคนริวนะฮะจาก MegaCatch ตัวมันเล็กตัวมันเล็ก กัดหลายทีแล้ว แต่หลุดแต่หลุดเดี๋ยวดูตัวใหม่
สไลด์เบรจากเคนริว พรชัยสปอร์ต ไม่อยู่ไม่อยู่
มาดูผลงานนะครับผลงานเมื่อเช้า ถ่ายส่วนมากจะถ่ายไม่ค่อยทัน เพราะยืนคนละที่ นี่ครับแมวสองตัว เล่นกันหนำเลย
ดู สิบตัว
โอ้ยโดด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 
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอามาเรียงก็ได้ นะครับวันนี้กัดกบของอะไร
กบกระโดดเคนริวสุดยอดแล้วก็ใบพัดเคนริวสุดยอด
โดนกันทั่วหน้าครับยกเว้นไอ้คนถ่ายเนี่ยแหละ วัดหลุด <laughs> กัดผิดอะไรก็ไม่รู้ นะครับ โอ้สงสัยแมวน้อยหมดสภาพอยู่น้ำ น้องเบฟวันนี้ใช้คันของอะไร คืนคืน
เลเซอร์เอ็กจากพรชัยสปอร์ต
ไหน โอเคครับเลเซอร์ X อ่าแล้วตัวแม่ล่ะตัวแม่ใช้คันของอะไร
แบ็คแคท
นี่นะครับ
สิบสองสามสิบ
อืม แบ็คแคท ขาโหดอยู่แล้วนี่เรา เรียบร้อยครับ มันมัน กับหมายทุ่งนานะครับ ติดประตูน้ำนี่ติดติดคลองออกมา เดี๋ยวดูรอบบ่ายดูรอบบ่าย
ตัวนี้เคนริวะ
เดี๋ยวดูรอบบ่ายนะครับ จากเติ้ลยุทธยาครับยังแห้วอยู่ รอบบ่ายต้องล้างแค้นหน่อย
ตัวนี้เคนริวะ
โอเคครับผม
โดนแล้วครับเติ้ลยุทธยา หลังจากหนีแห้วมาหลายเที่ยว จุงมันมาเลย
ช่อนครับช่อนช่อนในนาช่อนในนากับกบเคนริวนะครับกบกระโดดเคนริว
หนีตายมาหลายเที่ยวครับ คราวนี้เสร็จกันเลย
ขึ้นก่อนแล้ว ขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอดเดี๋ยวอด มานี่มาถ่ายบนนี้ มาถ่ายบนนี้
หลังจากที่พยายามมาครึ่งวัน
มาถ่ายนี่ สุดยอดนะครับ จากกบเคนริว
หนีตายสุดขีด
แล้วก็นะครับคันการูด้านะครับฝากไว้นะครับ
เวท
เวทแปดสิบห้านะครับเจ็ดฟุตสองท่อนต่อโคน
ตีปลาช่อนมันสุดๆ
ตีปลาช่อนนะครับปลายอ่อนๆผิวๆสุดยอดดีครับ นี่แล้วนี่ขาดไม่ได้ครับกบกระโดดเคนริวนะครับ จากพรชัยสปอร์ตนะครับ อ้วนครับอ้วนช่อนตัวนี้อ้วน เดี๋ยว gripper
ให้เขาหน่อยเขาเพิ่งได้ตัวแรก
ขอหน่อยขอหน่อย อ่าเขายาเขาเย็นอีกเอา
เรียบรู้
อืม
ไม่ต้องละไม่ต้องคลิปละอ่า
ไม่เอาก็ได้ สวยๆครับ กับช่อนนานะครับอ้วน อ้วนปิดเลยนาน้ำท่วมนะครับ บอกใบ้ไว้แถวแถวเสนาแถวแถวเสนานะครับ ใครชมคลิปแล้วอยากจะมาก็ลองเสาะหาดู ครับผมตัวแรกโอเค กว่าจะได้ก็ร่วมไปบ่ายโมงแล้ว โอเคครับจากเติ้ลยุยาครับผม อุ้ยโดดอยู่แล้วเบสอยู่แล้วปั๊มไปปั๊มไปเดินเข้าไป
ทางเลเซอร์เอ็ก
อัด อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไป อย่าหย่อนอย่าหย่อนอัดเข้าไป เออลากขึ้นมาได้ไหม จับป่ะ
เลเซอร์เอ็ก
เออเอาปากขึ้นก่อน
เร็วๆเข้าเอาปลาขึ้นมา
จับลากขึ้นมาเลยจับสาย
เร็วๆเข้าปลาจะหลุดแล้วลากขึ้นมาเลย เร็วๆเข้าปลาจะหลุดแล้วจับสายดึงขึ้นมาเลย ปล่อยทางนี้สิ เสร็จแมวน้อยอีกแล้วเติ้ลยุทธยาแห้ว เอางี้เอางี้ดีกว่าวันนี้เติ้ลยุทธยาได้ปลาไหมเนี่ย หลุดแล้วหลุดอีก
เป็นสิบครับวันนี้เป็นสิบ นะครับกับกบ เคนริวนะครับกบกระโดดเคนริวนะครับ จากพรชัยสปอร์ตนะฮะ ก็หมายนาสวยๆครับน้ำท่วมวันนี้หลุดเป็นสิบ ยังไม่ได้ตัวเลยเนี่ย
หิวคืน
มันเอามาจากไหนวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายเอามาทิ้งตรงนี้อีกไอ้ชิบหาย
เหม็น
เบสถอยมา อืม
ไม่น่าเรียกเฮ้ยเฮ้ยเลย ซวยแล้วเรา
เน่าดี โน่น มันยังจะมอง
บอกกลับมาเอาด้วย
มึงกลับมาเอาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้ชิบหาย